สวัสดีค่ะพบกับช่างเบนนะคะ วันนี้จะเราจะมาตัดผม ทรงอะไรเอ่ย ทรง skin fade ค่ะ
เธอที่เสียงดังกว่าเธอวะ
อืม
ดูก่อนลูก เราถามลูกค้าดิว่าวันนี้ได้ทรงอะไรครับคุณก็บอกว่า skinhead อะไรนะ skinhead fade นะ
Skin fade นี่เหรอ
เอาพูดหนึ่ง สอง สาม ขออนุญาตนะ อยากให้เสียงคุณดังชัดๆครับ จบเลย มองไม่เห็น เอาเบอร์สามถอยก็ได้
เบอร์สาม
เบอร์สามถอยเอา
โอเคทีนี้เรามากำหนดความขาวเลย
เดี๋ยวยังไม่ได้กดเลย
เนาะ
ตัด
ห้า
หนึ่งสองสาม
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาใช้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสาม โอ้ปวดแขนไอ้พวกเนี้ย
หงายนะเดินอยู่ ค่ะแล้วก็ข้ามเลยนะคะจาก กระโดดความขาวเราก็มา <laughs> เดินหวีเลยค่ะ
เดินหวีเลยผิดพลาดเล็กน้อย
เรากำหนดความขาวไปแล้วนะคะแล้วก็มาใช้หวีแต่งเดินหวีรอบศีรษะ
อ่ะเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะก็เราข้ามมาดูกันการเดินหวีเลย สไลด์หวีขึ้นนะคะ ก็สวัสดีนะคะ ดิฉันช่างอู้นะคะรับหน้าที่บรรยายเสริมนะคะอาจารย์เบ้นนะ
อ่า แล้วก็ใช้กลางหวีเลยค่ะไล่ไม่อกี้เราใช้ปลายหวีไล่เราใช้กลางหวีไล่เลยครับเมื่อกี้
เราจะไล่นะคะตั้งที่เรากำหนดความขาวไว้เมื่อกี้นะคะด้วยการตะแคงนะคะให้มัน slope ขึ้นไปนะคะให้มันเป็นขาวนวลกลืน
อืม ก็ลบเหลี่ยมไปเลยครับ ลบเหลี่ยมด้านบนค่ะลบมุมด้านบน อืม ไล่เลยค่ะ ค่อยๆไล่มาเลยนะคะ วิธีการลบมุมก็หน่อย วางหวีตรงมุมแล้วก็ หักปลายหวีเข้านิดนึง วางหวีขนานศีรษะแล้วก็ หักปลายหวีเข้านิดนึง อืม อืมเดี๋ยวเรามาเก็บด้านล่างเลยค่ะ ตัวนี้ด้านล่างเราใช้ฟันรองนะครับเป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะอันนี้เบอร์ ศูนย์จุดห้า ร่วงแล้ว พอยัง ค่ะเป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะคะอันนี้สวมไปเลย แล้วเราก็จะปรับฟันลงนิดนึง ปรับให้สุดเลยค่ะ เราก็จะไล่ขึ้นมา รู้สึกว่าหลวม มันหลวมครับเราก็เนี่ยหักเลยค่ะหักหักตรงขามันค่ะเข้ามานิดนึง
ดันกิฟมันเข้าไปนิดนึง
ใช่เนี่ยดันนิดนึงดันเข้ามา อืมแน่นแล้ว
ฟิตแล้ว
แล้วก็ไล่เลยครับ ไล่ไปเลย แล้วก็ไม่นึง วิธีไล่ก็คือเผินหน้าปัตเตอร์เลียนตรงๆนะครับเผินหน้าตรงๆนะเผินหน้าปัตเตอร์เลียนตรงๆให้ขนานกับศีรษะแล้วก็ไถเผินเข้าไปตรงๆนะ เราเริ่มไล่แล้วครับ ระหว่างไถก็ปัดเศษผมออกไปด้วย จากนั้นเราก็ปรับเป็นฟันศูนย์ปกติเป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็ไล่ข้างล่างลบขอบ อืมก็ถูๆแต่ไถไปเลย
ครับ ได้ ได้เข้าข้างล่าง ที่มันนะ ชอบ
<laughs>
นี่ทำที่มันแค่แค่เราว่า ต้องม้วนหน้าออก ต้องตัดตรงว่า อ๋อ ไม่เป็นไรก็ตัดออก ลำปางใช่ไหม ที่ไหน
ค่ะจากนั้นนะคะเราถอดฟันออกแล้วก็ปรับฟัน ศูนย์จุดห้า เป็นฟันฟันปัตตาเลี่ยนนะคะเก็บอีกทีหนึ่ง
นครนายก
ลบเส้นอีกทีหนึ่ง
ก็ตลาด
ค่อยๆไล่ไปเลยครับ
แต่ก็เจ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้ มา บ้าน เดี๋ยว ไอ้ ขึ้น บี ที เอส
ตรงนี้เป็นเป็นร่องนะครับเป็นหลุมแล้วก็ค่อยๆงัด
เอสมาที่ ตลาดคนเดิน
ค่อยๆงัดค่อยๆออก
ไอ้ที่ที่ขับรถมา รู้ไหม ที่ บี ที เอส อะไรที่ตลาดคนเดินแล้ว ถ้าตอนไหนซอย แยกกลาง ห้าสิบสองห้าสิบสองแยกกลาง มันจับมันจับ จี พี เอส มา ตอนนี้มา
ค่ะเสร็จแล้วเราก็ปรับฟันเป็นเบอร์ ศูนย์จุดสองห้า นะคะเนี่ย นิดนึงแตะลงมาแล้วก็เราจะลบเส้นค่ะเห็นว่ามันเป็นเส้นบางๆของลูกค้า
ลูกใคร
เราก็ค่อยไล่ไปเลยค่ะ นะคะใช้มุมมัน มุมซ้ายมุมขวาค่ะลบ ทีละนิดทีละนิดนะคะ ค่อยไล่นะคะ ได้ยินเสียงมันกินไหมจิ๊ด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 เนี่ยค่ะตรงตรงเส้นนะคะ เห็นไหมคะได้ยินไหมจิ๊ดจิ๊ดตรงเส้นเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันดังมันจะดังนิดนิดนิดจิ๊ด เอาก้มนิดนึงค่ะ อันนี้ลูกค้าก็เปลี่ยนเปลี่ยนทรงมาเลยนะจาก two block เป็นทรง skin fade ไปเลยทำไมลูกค้าอยากเปลี่ยน
มาสอบทหารครับ
อะไรนะ
มาสอบทหารครับ
อ๋อมาสอบทหาร
อ๋อมาสอบทหาร
ก็เลยต้องเน้นสั้นๆเนาะ
มันเหลือ
เรื่องแฟชั่นก็เลย
ข้างล่าง บนเหลือนิดเดียว
เป็น
บน
สั้นด้วยเป็นแฟชั่นด้วย
อืมเฟดด้วยสั้นด้วย
นึกว่านึกว่า นึกว่าเป็นนักบอล ตอนนี้เราจะนักบอลเจ้าชายเลยใช่ไหม
นักรัก
ทรงนี้สอบเข้าสอบได้ใช่ไหมฮะทรงนี้ ทรงนี้เข้าสอบได้
ใช่ครับเหลือ
ไม่ยาวไปไหมยาวไปไหม
เหลือเหลือสอบพละพรุ่งนี้ครับ
อ๋อ
อ๋อ
เรารู้ว่า เรารู้ว่า เรา
ก็เลยแบบให้มันดูสั้นนิดนึงเนาะ
ตอนนี้ เราต้องการแบบไม่ต้องเปิดเยอะเลย เดี๋ยว เนี่ยนี่อันเยอะนะ ถ้าเป็นอันเยอะๆเนี่ยหนึ่งหนึ่ง ลายหนึ่งเนี่ยไม่ต้องติดแล้ว เปิดเปิดอยู่เลย
มาจากระนองเพื่อมาสอบทหารที่นี่ใช่ไหมทหารอากาศใช่ไหมฮะ
ต้องเป็นต้อง นะ
นะครับผ่านรอบแรก
อืมมาไกลเลยเนาะ
อืม
เนี่ยสามนะเนี่ย เฉยๆเฉยๆนะ แล้วก็ใช้หวีไปต่อขึ้นมา ข้างหวี
ฝนตกแล้ว
นี้เลยไป นะดูอีก ตัดติด ตัดติด โอเคนะทำไม ในห้องน้ำอยู่นิดเดียว
ก็ค่อยๆไล่ไปครับค่อยเก็บไปฮะตรงเส้นที่มัน
อยู่ในสีเดียว
ยังเป็นเส้นๆเป็นลางๆอยู่ก็ลบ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 นั่น
ถ้าไม่ถ้า ไม่เข้าไปอยู่ในสีพี่จะไม่ขาวเลย ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช้แขนยาวไปเลย
เออแขนยาวเลย
ตรงไหนที่มันยังดูหนาอยู่เป็นก้อนเป็นแล้วก็ปรับฟัน ลบนะครับปรับฟันช่วย
เริ่ม advance ไปแล้วอันนี้ตัดเลย
อืม
แต่ในสีที่
อันนี้ต้อง
ใช่
ต้องโค้ง
แล้วก็เช็คดูครับ
ง้างหวีตัด
อืม อืม
นี่คลิปอยู่หนึ่งสองสามสี่ตัด
โอเคเดี๋ยวเรามาลบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อย
ข้างล่างออกเลยเนาะไถออกเลยครับ
นับหนึ่ง สอง
สอง
สามสี่ ไปต่อเลย
ก็ถ้าจะให้มันขาว นะคะมากกว่านี้ นะคะก็ใช้อะไรตัวเล็ก
อ่า
นะคะหรือไม่ก็โกนไปเลย
ลงบาร์บี้โกน
นะคะใบมีดโกนนะคะลากเลย
เปิดมา ระดับใช้สติ๊กเกอร์เลย
เมื่อกี้
ดำเกอร์เลย
อืมแล้วก็ไล่ไปเลยครับ
ใช้ตัวเล็กใช้สีเลย
ปันศูนย์เลยปันศูนย์เราไม่ได้สีตรงนี้สี
แล้วปั่นตรงนี้อะใช้
ไม่เปิด ไม่เปิดเลย ปันศูนย์เรียกว่าปันศูนย์ ปันศูนย์นะเปิดมาปันปันศูนย์
ด้านเดียว ด้านเดียว
ได้
ด้านซ้ายหรือด้านขวาเนี่ย
ซ้ายหรือขวาก็ได้ นะ เอาสีแต่งมาด้วย ได้ ได้ไหม ถ้าผมเมื่อกี้นี่นะ เราเราจะต้องตัด เรามีแค่ตัดแบบเส้นผมมา นะ ดีครับรอบนี้เลย ผมมาตัดผม
อืม
ลอง ลบเส้นลบเส้นแล้วลบแล้วลบดูเลย แล้วลืมเส้นนั่นเหรอ
ซ้ายอยู่ด้านขวา
ขวา ใช่ไหมหรือซ้าย เฉยๆเฉยๆแล้วก็ใช้อะไร เราจะใช้ปลายหวีต่อขึ้นไป พอเราเฉยๆขึ้นไปใช่ไหมแล้วพอหวีต่อมาตัดก็ตัดวนหวีต่อหมดเลย ใช่ไหมแต่แล้วก็เล็กเครื่องขึ้นไปเลย เห็นไหม ที่เราเชิดเชิดปลายขึ้นไปอย่างเงี้ย ก็หวีต่อขึ้นไปเลย เชิดเชิดปลายหวีต่อเลย
ขวาอยู่
ค่ะแล้วเราก็มาเก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะเอาหวีแต่งเก็บ ตรงไหนที่มันยังดำยังยังไม่ยังไม่นวลยังเป็น ก้อนๆเป็นดำๆนะแล้วก็ เอาหวีสไลด์ขึ้นมาเลยค่ะ เติมมุมก็ลบมุมลบเหลี่ยมไปเลย เราก็มาเช็คนะคะ อืม เอาเข้ามาเลยค่ะ เก็บนิดนึง โอเค ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มากันขอบกันเนาะ ขออีกนิดนึง <laughs> มองเป็นขอบอยู่
ลบไปเลย ใช่ไหมแล้วมันก็ตัด ใช้เลยตัด เลย เห็นไหม
โอเคมากันขอบเลยค่ะ ข้างหน้ากันขอบเนาะตรงๆเนาะ โอเคใช้ตัวเล็กค่ะกัน จิกเลยค่ะ
เมื่อเช้าเมื่อเช้าใช้หลอด จี พี เอส ยืนอยู่ตรง จี พี เอส แล้วก็แนบยกกองอยู่นู่น ใช้หลอด จี พี เอส อะ
อยากได้ตรงไหนครับ
หัวคอ
เขาไปปรับ ให้คนในครอบครัวช่างครับ
ไม่ฟังค่ะ ใช้ตัวเล็กนะคะเก็บ ให้มันขาวอีกระดับหนึ่งให้มันไล่ไล่ต่อจากเบอร์ศูนย์ ตัวใหญ่นะครับไล่ ขนอ่อนก็ไล่ไปเลยครับ
เอาหัวหนูไปไหน
นี่ก็ใช้อ่าใบมีดนะคะลง
ห้าสาม
ให้มันคมขึ้นนิดนึงเก็บตอผม
เดี๋ยวไง คือมันสวยกันไหม นวลใช่ไหม
อืม
เอากรรไกรตัด
ตรงชั้นห่างนะหรือห่างกว่าเดิม ติดแต่กระเป๋า แล้วก็ห่างนะ ครับมันมีทั้งหมดสี่แถวนะ แถวหนึ่ง
มันก็ย้อนขึ้นไปเลยค่ะ
ตัดปัตเตอร์ทองปัตเตอร์ทอง
เพื่อความคม ย้อนก็คือต้องระวังนะคะ ต้องเบาๆนิดนึง ถ้าหนังลูกค้าตึงอ่าย่นหรือว่านี่ก็นิ้วโป้งกดให้หนังตึงนิดนึง อ๋อ นิ้วโป้งดึงหนังให้ตึง แล้วลากขึ้นเลยค่ะ จะจับผิดเดี๋ยวจับขาลูกค้านะครับ
สุด
ทรงนี้ ทรงนี้กรอบ กรอบหน้าต้องชัดเนาะมันจะสวย อืม โอเคประมาณนี้
อืม กันเสร็จก็จะ
ประมาณนี้
คมแบบนี้
คมกรอบหน้าต้องชัดนะคะทรงนี้ skin fade
โทษนะคะ
โอเค
เก้าเก้าเก้า
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะคุณลูกค้านะคะที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอสอนตัดผมนะคะลงใน YouTube นะคะเพื่อเผยแพร่เป็นวิทยาทานนะคะธรรมทานให้กับ นักเรียนช่างรุ่นน้องๆนะคะที่ กำลังเรียนอยู่หรือว่าจะไปตัดกันเองนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณจารย์เบนซ์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่มาเผยแพร่เทคนิคดีๆในการตัด skin fade นะคะให้ได้ชมกันนะ
เรา
แล้วก็ร้าน ตัดผมนะคะ กำเนิดซาลอนนะคะตั้งอยู่ถนนพหลโยธินห้าสิบสองนะคะ
สูงความสูง
อยู่ตรงข้ามกับตลาดสดยิ่งเจริญนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ อยาก
เร็ว
จองคิวตัดผมกับอาจารย์เบนซ์นะคะก็
อันนี้เนาะเป็นตอตอหน่อย
สอบถาม คิวเข้ามาได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์
ไม่ขาวเกิน
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปดสาม
ค่ะ
เก้า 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 นะคะ
ที่ทำบิดให้ดู
ก็สำรองคิวได้ทุกวันนะคะ
แทงเข้าไปแทงเข้าไปแล้วก็ตัดบิดนะอันนี้เราก็ลดเล็กน้อยที่
เสร็จแล้วก็ทิชชู่นะคะช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะก็ งด ใบมีดโกนหนวดโกนเคราพวกนี้นะคะงดก่อนนะเพราะว่าอะไรมันใกล้หน้าลูกค้านะคะ ก็เราก็ต้องดำรงชีวิตอยู่กับโลกนี้ให้ได้นะคะใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะคะ ทรงผมที่ได้ก็ประมาณนี้นะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะมองหาอุปกรณ์ไว้เรียนไว้ตัดผมกันเองนะคะก็
อืม
มีนะคะมีแนะนำนะคะแบตเตอรี่ที่อาจารย์เบนใช้นะคะ Barber Ben Black Beat ทูนะคะ
อ่า ตัวนี้เลย
บีบี หนึ่งศูนย์แปด ใช้ดีมากนะคะแล้วก็ราคาถูกด้วยใช่ไหมอาจารย์เบน
ใช่ค่ะเมื่อกี้ใช้ตะลุยผมลูกค้าทีเดียวเลยค่ะ
หนาๆเลยลูกค้าเจ็บไหมคะลูกค้า
อืม ไม่
เจ็บไม่เจ็บนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลูกค้าจริงๆนะคะไม่ใช่หน้าม้าอาจารย์เบนก็จะใช้กรรไกร นะคะแต่ง เล็กน้อยนะคะ
แต่งที่มันลำเหลี่ยมลงมานิดนึง
กันนะ
เห็นได้ไหม
มันมีผมยาวเลยเลยมานะคะก็แต่งเอากรรไกรแต่ง
อืม
นะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากเรียนคอร์สตัวต่อตัวนะคะ กับสถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่นะคะก็สอบถามรายละเอียดค่าคอร์สต่างๆเข้ามาได้นะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไปเลยนะคะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนี่ อาจารย์ใหญ่สอนนักเรียนช่างป้อมอยู่นะคะ
เริ่มมาตอนนี้มันเกาะตรงนี้นะ ไป ยาวๆ
ประมาณนี้ ไหมมันก็จะเป็นแรงเงาเป็นเงาเงา
ประมาณนี้ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ลาไปก่อนนะคะขอบคุณจันเบนด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะแล้วก็เฮงๆรวยๆนะคะทำธุรกิจอันใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะคะเป็นเจ้าคนนายคนนะคะมียศมีตำแหน่งนะคะยศถาบรรดาศักดิ์
ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณคุณลูกค้าด้วยค่ะ ค่ะ อืม อืมแล้วก็ขอให้สอบติดเนาะ ขอให้สอบติดทหาร
อวยยศกันไปเลยนะคะโอเคกราบขอบคุณด้วยค่ะสำหรับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะลากันไปก่อนนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานจันใหญ่ด้วยนะคะโอเค
ค่ะ
ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย โอเค